มาทางนี้ขับรถเมื่อแล้ว
อ้าว คอย เห็นปะ
ดีจ้ะ
คุณทางคุณกับบ่าวเทิดผลเล็กเลื่อยผลเล็กตัด
นาไอรอนไหน ละ
สิไปตัดไม้เฮ็ดต้อนพี่น้องเอ้ยหลังจากที่
ไอรอนมากาเบิง
เว้า แล้วก็เอิ้นขอทางเจ้าของที่เพิ่นเจ้าของนาเพิ่นทางป้าสอนเราว่าเฮ็ดโลดแล้วเราว่า
เคยคืนไว้ พี่น้องไว้จะคอยสิสู้จะคอยสิช่วยหรือคอยบ่ช่วยหาก็คืนไว้
แต่ก่อนนั้นบ่าวเทิด บ่าวเทิดเพิ่น อยากไปเฮ็ดโลดพี่น้องเอ้ยทางบ่าวสะไพก็เลยว่าเฮา
บ่เทื่อก็เห็นน้องคอยมาอ้อนวอนก็เห็นเขาตีลงเบิ่งดูน้องคอยนะอีนี่นะคอยบ่ให้เขาตี
ต้องเว้านำเจ้าของเพิ่นก่อนย่านเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเพิ่นให้เฮ็ดเฮาจึงเฮ็ดว่าซั่นนะ
ไปตีคอยก็ตบก็แต่หูนั่นแหละ
ทาง ป้าเพิ่นก็ว่าเฮ็ดดูแลคันเฮาได้เฮานั่นเฮาก็ปันเพิ่นกินนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดจังได๋ซะ
แต่คอยเว้าตามภาษา เจ้าอย่าถือคนบาและอย่าซาคนเมา
เพราะว่า ฝนตกบัดนี้ก็
คอยแกล้งบาเพื่อจะให้คอยเอารอดชีวิตน้องคอยเขาดูถูกน้องคอยเฮ็ดงานปาโลมา
ป่าก็คือสิลงนะพี่น้องเอ้ยบ่เทิดละปวดละดุ คนดุพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะป่าโลมาป่าโลมาคำบ่คือป่าโลมาซื่อๆ
น้องคอยผู้ชายเลือดเลือดเดียวกัน มันว่ามันสิเป็นลูกอ้ายเขาสิอำแบบนั้นก็เรื่องของเขา
อืม
แต่มันออกขี้ในฮีแม่คอยคือกันนั่นแหละ
สุดยอด เอาแล้ว
สบายมี
มันก็แม่นนั่น
ยัง
FC คอมเมนต์บอกให้ค่อย
แล้วคันว่าแนวหนัก
ให้เจ้าไปเล่นน้ำน้องเอาไป
เล่นอยู่ใส่น้องเอาเบอร์อยู่ใส่
น้องเบยบ่เฮือนเฮาแหล้วมันไก่
อยู่นาทงอยู่นาทองใต้นาทองเหนือ
บ่
มันไก่บ่
ก็บ่ได้ยังเมื่อนะท้องใต้ก็ยังเมื่อนะท้องเหนือ
แล้วละค่อยสิบอกเอาเบยมาเล่นน้ำเอาบ่
อืมมันสิมาแค่มันมา
อยากให้มาอยู่บ่
เรื่องของมัน
เจ้าสิบ่ให้แล้วบ่คันเรามานะ
ห่วยไปเว่าละโลละเล่ก็ตบก็แต่หูแล้วแหละ
บ่สบาย อ้าวเราเอาแน่เราบ่อยากมาแล้วเนี่ยนะ
กันน้องคอยเนาะกันมันว่าบ่มีมารยาทคอยก็ตบหูได้
ก็บอกเอาละวะไผสิไป
แต่ไอ้มีบ่แม่นน้องคอยคอยบ่ตบ
ก็บอกเอาล่ะไผสิไปตบแล้วก็บ่อยากมาแล้วเนี่ยนะเว้า
แต่พอเบยนะมันว่าภาษาเราเทิงเป็นมันคงสิเป็นสายเลือดของคอยแล้วว่าอีมีแล้วมันบ่แม่น
เอื้อยอ่าทั้งเอื้อยเว้ากวนตีนแท้
อันนี้แหละเอื้อยกวนใจนะ
บ่เทิด
เป็น
นางแต่
เรา
น้อง
ใจและก็เอิญนะอย่าเสือก
เตะแค่ออกเบิดพ่วงแล้วกูนี่กันว่าเอื้อยแบบนี้ได้
เจ้ายา
อืม
บ่เทิดอดบ่ได้ถ้าใบเว้ากับน้องเบยแบบนั้นเนาะ ก็บอกเอาแล้วบอกไปจะไปตบไปตีมันก็
น้องเบยนั่นยั่วให้ลูกคอยกับบักบีกับบักมีนะซุปมาเอ้ย
เว้าไปทั่วแล
คอยพาติไปหาแง่กี่ซี่คอยบ่ฮู้ว่าลูกคอยสูบมา
้ว
เขาเห็นคอยแล้วเขาลักลีเขาลักลีคือเขานอนรับนี่คอยบ่ได้ที่เมื่อว่าลูกคอยลักสูบมานำน้องเบยเขาติดมาคอยไปหาแง่แค่บดแดงคือลูก ชิตายเลยตกไปกงไม้กันหันแหละถ้าเคยฟื้นมาได้
ไปครับ
มาไอเถอะ
ว่าผลเรือๆยังบ่แล้ว
นางคนนะป้าป้า
บ่ผลมันก็บ่เข้าแล้วต้องได้ต้องมันแหละ
อืม
ต้องให้มันแล้วก่อนไหน
เดี๋ยวมันน้ำฝนนะ มันเข่าอยู่ไปคุณจะทำก่อน
ไปใช่
พอแล้วนะ
ไปเฮ็ดต้นเฮ็ดลี่ใช่
ฮะ
ตอน
ไปตอน
ป่า
อ่า
เจ้าสิไปนำบ่
คอยสิตาเบิงนะสิจอยต่อละ
เขาบ่ได้เฮ็ดไหนเขาเฮ็ดบ่เป็น
ถ้าว่าคอยไปเจ้าไปเห็นม้าไปกิน
อันนี้อ้ายอันนี้เราเป็น
เวลากินแล้วก็ตีตายลงหมา
ข่อยเป็นแต่เบิ่งได้ข่อยนะนางใบแหล้วกับบ่าวเทิดผู้ว่าเฮ็ดเป็นข่อยเป็นแต่เบิ่งและเฮ็ดต้อน
ปีใกล้นี่นะสุกอย
คลิปนี้สิจบซ้ำนี้แหละเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปซื้อนี่สุกอยเฮ็ดตอนอยู่ในตุ่มเหาะ
คลิปหน้าจังพ้อกันเนาะ
สุกอยเฮ็ดตอนในตุ่มเหาะกับข้าวลำแพนสุกอยเจาะสุกอยเจาะอันนั้นเคยพอตอนเช้าเคยไปเบิ่งเคยไปเบิ่งปลานะเคยได้เต็มถังสีบักใหญ่สุกอยกินในตุ่มเหาะไอ้เถิดเอ้ยกินกับพวกพีป่า
มานแท
ไปอยู่บ้าน้นาทองไตสุกอยเจาะหมักหินนะ ลุมทำบานข่อยแถวหน้าพอบักเล็กกันแหละและมาถือตรงอีก
อืม บ่าวเทิดกำลังคนเรื่อยๆพี่น้อง
ตายก็รอปิ้งมาต่อไปเลย
คนเรื่อยๆคนเรื่อยตัด ไปตัดไม้เฮ็ด
ไปความน้ำไปความทางก้นมันก็บอกความทางปากหน่วยมันก็ดึงลงแหละ
ตอนเฮ็ดดีใส่ปลาว่าซั่น แต่ห้องคันผายหน้าปลาสอน
มาเรียบร้อยเฮ้ยมันโมแมนใช่บอก ค่อยนี่แหละ ได้ปิ้งมากินพร้อมกับข้าวบักต้นบักตองเฮ้ยบักต้น นี่ไอ้เจ้ากุลัดกับบักต้นนะโตเดียวกันแหละคำสยอกสยามนะเอ้ยไม่ได้อยากว่าว่านะฮอนไม่สยอกสยันนะเฉพาะกันดอกกันดีนะบักแคนละแผ่นนะอื้อสิตีนค่อยนี่ยันจังหน่อยยายเงินสิพบแต่บาทหวยสร้าง เอ้ย เอ้ย เห็นป่ะ
เลย
เห็นป่ะจะไปมือนั่นนะยายนั่นน่ะนะเล่าเขาเรื่องเล่าว่าเป็นปอบเห็นป่ะเถอะเขาไปใส่หากยายายนั่นแหละจะเลี้ยงเขาจะตีนแดงแข็งหน่อยเห็นป่ะน้องเขาจอดรอสลิงมือนั่นน่ะนั่นแหละ
รักได้
ยายตัวเท่าๆนะแต่หากคอยบ่เคยเห็นเรากินคนแล้วก็บอกเราก็ว่าเขากิน
บ่เคยเห็นกินคน
แล้วก็
ยายก็ได้
กินแต่ข้าว
คอยบอกเราคอยบอก แล้วเราแหละมีแม่เขานะเขาเราซองเหล่าจะเห็นเท่าๆแบบนะอยู่น้ำเหล่าอะไรคอยอยู่นั้น
อ่าสี่โมงแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
อืม
เหล่าอะไรเลี้ยงคนหมดบานนะทอก
เจ้าเข้าร้ายหัน
เออคอยไปอยู่กับลุงสแลก็บ่มีเมียนะอะไรเอ้ยน้องไม่เชียวอีกอันนั้นนะ <laughs> ปลาดองไม่เชียวเฮ้ยอันนั้นแหละ
อ้าวพี่น้องเปิดภาพขึ้นก็ได้สิไปใส่ต้อนก็ไม่เทิดได้ตอนนี้นะ
ไปเฮ็ดบ่ได้ไปใส่อยู่นี่ฮะ
ไอ้เทิดสิไปเฮ็ดกับดักป่าบ่ไอ้เทิดแม่นวิทยามมาแล้วนะมะ
ยัง
โยมมันเดินชิดยามเกี่ยวเข้าวแล้วเด้
สบายกันสิไปอยู่บ่สิไปน้ำบ่เทิดอยู่บ่
คอยถ้ากินอันนั้นก่อน
ถ้ากินพี่ช้าง
ไปโลดคอยไม่ได้ห่วงหรอกพัวคอยนั้น
บ่ได้ห่วงบ่
ว่าไปโลดไอ้บักไปกับพัวคอยนะ
บ่ได้ห่วงผัวจังนี้
บ่ไปช่วงนี้คอยสิล้างเฮ็ดเฮ็ดกินอยู่เหือนนี่บ่ดีบ่
ล้างเฮ็ดเฮ็ดกินพี่น้องบัดนี้ฮะใช้เฮ็ด
คอยล้างเฮ็ด
เออล้างเฮ็ดบัดนี้พี่น้อง เห็นมาเทิดเพิ่นไปเฮ็ดต้อนทั้งนี้
ล้างเฮ็ด
ล้างเฮ็ด แกงถ่าบ่าวเทิด
ยัง
ใช้เสียงนะ
เสียม
เสียมบัดนี้
ชื่อนี่บ่มาก่อนเอาเอง
เอาโลด
อืมอารมณ์ดีแบบนี้ ดีนะนี่บ่าวเทิดกัดไว้หักตายเลยพู้นแหล้วแบบนี้
มาตู้บ่ไปเบิ่งครับบ่
ไปทำไมตรงนี้ทำไม
ล่างล่างเฮ็ดล่างเฮ็ดอะไรล่างเฮ็ดจะแกงบ่
บ้าจะมาว่าวดิดิ
อ้า
เออไอ้เติ้ลเออทำไม
วนี่ พี่น้อง
ไอ้นี่เราสิถ่ายกีบก่อนนะ
อยากเบิ่งล่างเฮ็ดกับบ่ได้บัดนี้พี่น้อง เอ้ยทางสาวใบก็ดี พี่น้องล่างเฮ็ดแกงชูไอ้เทิดแล้วไอ้เทิดเราไปเฮ็ดตอนเฮ็ดลี่พุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพูดพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องกับบาบอสเดี๋ยวบ่าวไพ่สิตามไปพี่น้องเอ้ย ผู้ใดนั่งใบก็เพิ่นไปหย่วมเอาน้ำมาไว้ล่างเฮ็ดพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวจะตามไปนำทางบาบอสเพิ่นพี่น้องเลยว่าทางบอเทิดนี่มองเพิ่นเฮ็ดต้อนนี่มองที่เพิ่นไปตัดไม้มาเฮ็ดด้ามเสียมจกเสียมส่วนตอนที่ว่าบ่าวไพ่ไปกับโอแพดอะไรพี่น้องเอ้ยสายห้องคันพายฟักขาดผู้ใดบาบอสไปคุณพี่น้องดึงผ้าไม้เบิ่งนี่ปึ๊บคุณพี่น้องดิบๆไปผู้ใดพี่น้องเลย
คอยสิไปเอาคอยสิไปเอาเพอน้ำพอแพทเออเนี่ยเธอได้เห็ดเพิงน้อย
ทางนี้บัดล่างเฮ็ด เห็ดเผิงน้อย
เลย
อืม
เห็ดเพิงน้อย
มีเห็ดอย่างแน่สบายนะ
เห็ดบะ
แม่น
มีลายเห็ดอยู่
เจ้าบ่ไปหาดีว่าอาเทิดนี่ค่ะ
เห็ดขาน้ำ
เห็ดขาน้ำ
เลย
อืมแกงแซ่บแล้วนี่ค่ะ ได้ส่วนผักติ้วพร้อม
เดี๋ยวจะเข้าไก่ก็ได้ก็สัตว์
บ่อ้ายบ่ได้อยู่ไกลอ้ายอยู่ไกลอยู่อ้าเจ้าพี่น้องอยู่ใกล้ก็บ่ได้เห็นว่างามก็ดีคุณน่ะ
และ บ่แม่น
ญาติอาเทิดให้บ่
ไข่หาย
ญาติอาเทิดให้
ไก่ บ่ไอ้เธอที่ได้เราเป็นไก่แล้วเรากลับหลัง
โอ้ยอาเทิดเราไปเฮ็ดต้อนจังหน่อยเราก็มาแล้วไอ้เทิดก็ดีเราก็คิดฮอดเจ้าคือกัน
บ่อันนี้ปักเต้าเคยบ่แม่นปักติ้วอันนี้ปักเต้า
เต้าแม่นผักติ้ว
แม่น
อืม
ไอ้เทินเอาผิด
ไอ้เทิดเอาพิษแล้วสบายว่า
อีกึกเลยเห็นแบบนี้
เอาบ่ถือ
ไอ้กึกเลยอีกึก
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
บ่าวเทิดไปเฮ็ดต้อนฝนตกมากับมานแล้วป่าเนาะสบาย
ด้วย
เมื่อก่อนนี้เห็นเพิ่นเฮ็ดคือสิหมานแถวนี้เพราะว่าปลาหลายพี่น้องเอ้ยหอยกระหน่วยบ้างไงบางใหญ่หอยนะอยู่ในนี่นะคือสิมีหลายอยู่
ห้อยน้อยค่อยปล่อยไว้ต้นมัน
อืมอันนี้อะที่ล่างเฮ็ดแกงไว้ถ้าเทิดบ่นี่หาถามว่าเทิดมาบ่
ด้วย
โอ้ได้เมียในนี่มันก็ดีแล้วผัวไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดตอนเฮ็ดลีกลับมาบัดได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับเมียแกงเฮ็ดรอเลยเป็นแนวนี้บ่าวเทิดกันอยู่แพงอยู่แหล้วแบบนี้ฮะหอมแก้มซ้ายหอมแก้มขวาดูแล้วมานี่ได้เมียจบดีก็ดอ
บ่แมน
เป็นแม่สีเลือดยังดีก็ดอเนาะ
ไก่ว่าบ่แมน
แม่นนาแม่มึงเด้อสาวบ่เสืออายเด้อเจ้าแกงเฮ็ดหนึ่งเข่าท่าเล่านี่โอ้ยอาบน้ำแต่งตัวโลดมื้อแรงนี่
บ่ข่อยบ่มักแบบนั้น
เรียบร้อยเธอเฮ็ดนี่ฮะ
ข่อยบ่มักแบบนั้น
บ่มากแบบใด
บ่มักแบบเรียบร้อย
อ้าว เราก็ให้
บ่มักมักแต่แบบร้อยเรียบ
รางวัลเด้ เราก็ให้รางวัลแล้วว่าเมีย
รางวัลนี้ยัง
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเรียบร้อยหอมแก้ม
รางวัลที่หนึ่งบะ
หอมแก้มรางวัลน่ะ
เบื่อไอ้บ้า
รางวัลไอ้เทิดนะ
เอาคืนไหนน้ำพออยากได้นะ
โอ้ยไปได้จากไหนหอมแก้มไอ้เทิดแล้วรถมักแท้ๆคันว่า
เบื่อ คอยสิหอมบุหรี่ไฟฟ้าแทน
คนดี ไอ้เทิดเราบ่มักแล้วเนี่ยนะหอมบุรีไปผ้า
เราบ่มักเราเห็นไปสูบบุหรี่ไฟฟ้า ตอนเขาไปอยู่ ตอนเขาอยู่
เราบ่มักเจ้าสูบบุหรี่ไฟฟ้าบ่บ่เถิด
ก็ก็ตอนเขาอยู่น้ำใจสุกนั่นล่ะให้เธอเห็นคอยสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วเราหาย
อืมเราให้เลย
เราหาย
อืมๆเราให้พี่น้องเลย เจ้ากับบ่สูบแล้วบุหรี่ไฟฟ้าจักอยู่เราให้นะล่างเฮ็ดรอถ่าบ่เทิดแล้วบ่เทิดไปเฮ็ดต้อน ว่าง่ายกะกำลังเริ่มไปนะพี่น้องเอ้ยกำลังเริ่มไปตัดไม้
คอยสิทากินเพอพอแผดนานมาแท้
เราอยู่เพื่อนป้าเตียวหันว่าทันมาบ่แม่นนี่อันนี้บอกนั่นดิมาเด็ดิบ่แม่นเราบ่ทันมาฮอดพอดีแล้วเจ้าล่างเฮ็ดแล้วนะ
มา คอยสิไปเอากัน
เอาใช่นะ
คอยสิไปเอาไปตู้คอยไปได้ยักไปโอนไว้เขาดอกเขาบ่ซื้อให้กินก็กินเขาไม่ให้กินแล้วก็ยา
ปั๊บหมักซิบมือนี่ป้าว่าถือเบิดอหยังกะโอ้ย แบบนี้แต่แม่นคนผู้ผู้ดีพี่น้องป้าบ่เทิดนี่ได้เมียจบอะไรมือนี่ฮะคัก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 ดีใจ
ไอ้บัมระวังเนื้อไอ้โบ
ต่างบ่เทิดแล้วดีใจต่างบ่เทิดเด้แบบนี้ฮะมื้อนี้พี่น้องเขินแฮงพี่น้องเขินอ้าวน้องเลยเขิน ดีใจอดีได้อันสบายที่เจ้าอาการดีทั้งชุมานี่ก็ดีใจบ่เทิดแล้วก็ยิ้มเปิดเปิดอยู่แล้วอะแล้วว่าอ้ายนั้นบ่ได้ขออย่างหลายขอเพียงแต่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหนึ่งข้าวล้างถ้วยล้างบวงทำนี่พอแล้วว่ะ
เอาก็ดีใจ เอ้ยเจ้าสิมาพ่นตีนก็อยู่นี่
เราว่านะ เราว่าน้ำอ้ายอีดีได้บ่แม่นว่าอ้ายว่าเอาได้นี่ฮะอ้ายก็เลยว่าโอ้ยเราก็ดีแล้วสบายแล้วก็ บางมือเราก็เมื่อยเราก็บ่ได้ล้างเราก็บ่ได้เฮ็ดก็ให้เจ้าอะไรเฮ็ดข้อยก็บอกเราทีแล้วคือมื้อนี้เราก็ดีหาเราก็เฮ็ดแม่นบ่ฮันเดฮันเดฮันเดโอ้อืมพอเทิดนี่มื้อแรงนี่จังไดก็หอมแก้มซ้ายแก้มขวาแท้ๆ
บอ
บ่โอ้ยคืนพี่น้องบ่กล้า
ไอ้เถิดมาเขิน
เดี๋ยวมาทางนี้พี่น้องมานี่ฮะคืนว้าว คักคักขนาดว่าได้คืนพี่น้องเอ้ยทางสาวใบก็ดี ทางผัวปัดไปเฮ็ดต้อนหาไม้เฮ็ดต้อนพี่น้องเอ้ยทางสาวใบก็ล่างเฮ็ดแกงท่ารอถ่าผัวว่าซั่นล่างแล้วนี่ก็สุมไพ่ไว้แล้วก็ไปเอาเพิ่นนางจู้ก่อนเนาะเจ้าจะไปเอาทางใดทางนางจู้นะสบาย
เลย คอยสิไปเอา
ทางใดล่ะ
อยู่บุญเพื่อนสแตว
โอ้อันเจ้าเอามาปลูกกันในบ่ยังบ่
เพื่อนนางแตวแล้วก็ว่าไปคอยสิไปเฮือนสแตว
สาวแก้ว
เลย
โอ้เพิ่นสิไปเอาผักนางตูขาล่างเฮ็ดแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
คอยสิไปเฮือนปลาแตว
ให้ป้าแต๋วไปเอาผักนางตูเนาะ
เลย
อืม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 พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิไปเอาผักนางตูล่างเฮ็ดแล้วก็ดีผู้แหละทางบ่เทิดก็ไปบอลเฮ็ดต้อนพี่น้องไปกับบ่าวบอส เดี๋ยวก็บ่าวไพ่สิตามไปพี่น้องเอ้ยว่า
ไปแล้ว
เพิ่นเฮ็ดฮอดซำใดพี่น้องเนาะ
แต่ถ้าเราเฮ็ดบ่ดีแล้วบอกคอยเด้อ
ฮะ
ถ้าพวกก็เฮ็ดบ่ดีแล้วบอกคอยเด้อ
เราเฮ็ดแบบใดเฮ็ดบ่ดีนะ
ฉันว่าเราเฮ็ดตอนบ่ถึก
เราเฮ็ดต้นประมาณป่าบ่
โดย
โอ้ยมันน้ำบ่ทันมาฝนบ่ทันตก มันก็บ่ทันมานแล้วเว้า เห็นว่าก็ฝนมาพุ่นแหล้วจังมานน้ำมาพุ่นแหล้วป่าจังลงเนาะ ได้อยู่ดอก
<laughs> อายแล้วปบ
เรากินฮอด ชาวใบแห้งบัดนี้ฮะ
เบื่อ
ปบปบปะบาเทิดถ้าได้ก็ดีพี่น้องเลยโอ้ยสบายแล้วล่างเฮ็ดแกงถาบาเทิดมื้อนี้ฮะ
ค่อยเมื่อก็ได้
เจ้าสิเมื่อสายยังมาล่างเฮ็ดยังบ่แล้วนะ
ค่อยเมื่อเนื้อก่อน
เขินแห้งนะเดี๋ยวนี้ฮะเขินข่อยว่าคันเป็นแนวนี้มื้อแลงนี่บ่เทิดกับหอมแก้มซ้ายแก้มขวาแล้วอะไรเมียดีเนาะ
ว่าสบาย
บ่แมน
ก็บ่ไปเฮ็ดตอนใช่แล้วสินะ
บ่
บ่เราสิเฮ็ดกินเฮ็ดอันนั้นไว้ท่าผัว
ไอเดินซาบ่
ก็เขินเพียงวันนี้นะ
เขินข่อยว่าเล่นเมียดีนะ
ไปเกินได้กินไปอยากกิน
ในเมียดีนะบาบอสมันเขินแห้งเลยนี่ฮะบ่เทิดหักตายเลยข่อยว่าแบบนี้เนาะ
เคยดัง
บ่ว่า
ล่างเฮ็ดแอนบาบอสล่างเฮ็ดแกงสิถาผัวเพิ่นว่า
ไฟกัน
ล่างเฮ็ดแกงแล้วว่า
เอ้ย
แกงถาผัวนะนี่ผัวมากับหอมแก้มซ้ายแก้มขวามื้อแลงอาบน้ำแต่งตัวคักๆข่อยว่า
แกงกินแรงบ่
เอ้ย
ก็กินน้ำเลยเด้อ
กินโลด
เห็นว่าว่านี่เขายังถ่ากินแกงหน่อไม้น่ะ
อืม
ปอดตัว
ล่างเฮ็ดเบิ่งแน่
เฮ็ดข่าเฮ็ดดินเฮ็ดก่อเฮ็ดไข่เนาะ
ซ้ำสิกินเนาะ ซ้ำสิกินว่ะ
โอ้เต็มคุเนี่ย
คุณพี่น้องเอ้ยดูไพ่แล้วบัดนี้ฮะสุมไพ่แล้วบ่บอสเจ้าที่ถ่ากินแกงเฮ็ดน้ำสบาย
เนาะ
อ้าวไปแกงให้ปะ
บ่
แม่นแม่น
วอนกินตอนนั้นปะวอนบอกให้ไปแกงนะเห็ดลูกงูนะเคยเอานะดอกเดียวนี่
เอ อ บ่ให้บ่าวเทิดแพงสิไปไสพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
ผัวไปเวียกกับเมียจูไพ่หนึ่งเข้าว
ตอนเราอยู่พี่นะเขาแกงให้เรากินดอกเดียวเราจะกินดอกเดียว
แกงเฮ็ดไว้ถ่าแนวนี้แหล้วว่า
แม่นบ่
เลย
อันนี้จังแม่นผัวแก้วเมียทิพย์ผัวยิบเมียแซวอันนี้ฮะคักคักคักพร้อมหน้าพร้อมตากันซอยกันเฮ็ดซอยกันหา
ใช้หมอสนะฮะ
เด้หมอ
เอาบ่สิเอาให้นี่
พอแพทย์เป็นมาส่งเขาไปอยากเขาเนาะเขาสั่งว่าจะกินเขาไปอยาก
แม่นบ่นั่งใกล้สบายยานเทิดให้บ่เราว่านะมันค่อยใกล้ฮะ
บอแม่นยานายเทินให้สิเจ้าคอยรับให้ดอก
เออญาติอาเทิดให้เจ้าและบาวบอสเราเว้านะตายโลดบาวบอส
ยานเราหึงนะบ่
แมนเลย
อ้าทู
ให้เถิดกับหัวเราขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงบนอยู่ในไฟใหม่เพื่อให้เถิด
พอแล้วเราเฮ็ดตอนเดี๋ยวค่อยๆฮ้อนแดดค่อยละมากินน้ำนี่
บ้านะ เจ้ามาเก่งคือไอ้เถิดนะเศร้า
แม่นบาบอสบ่เก่งสำบายอาเทิดดอก
อีสาก็นี่ให้เราคือยืนเบิ่งบนอยู่ในไฟใหม่อยู่
อาเทิดเราคนขยันเนาะบาบอส <laughs> เราดีใจแฮงคอยว่า ได้ในเมียดีแบบนี้บาเทิดบ่แลงนี่ของเว็บไซต์แก้มครัวแล้วดูกะดอก
บอแม่นตีนไอ้เถิดอยู่ในตีนกูไอ้พี่
บ่ดูแบบนี้โอ้ยบ่เทิดก็ให้รางวัลแล้ว
จะอย่าเว่านะ
เราให้รางวัลโดนแล้วมือแรงนี่หอม
บอ
แก้มซ้ายแก้มขวาโดนแล้วคันข่อยนี่
นี่กันดาน เห็นปะเห็ดกันดานเลยนี่
ขา
เห็ดกันด้านบ่แม่นด้านหน้าด้านหลัง ด้านแตก
กินเป็นเพื่อนปะ
คันว่าเจ้าดูแบบนี้นั่นทำห้องเลยอายว่าบ่เทิดนี่ให้รางวัลเจ้าคู่มือ
เป็น
เจ้ากับอันนั้นสบาย เอาหม้อมาใส่แล้วก็แกงขาเราแล้วล่ะ
เราล้างแล้วก่อนมันยัง
อืม
ล้างน้ำเดียวมันยังบ่
เหลื่อมมากมาก
สะอาด ล้างสองน้ำสามน้ำเพราะนั้นจึงบ่แยะแกงเฮ็ด
แง่เอียงค่อยแกงค่อยล้างแบบนี้
คักแล้ว
ทาทุกเห็ด นี่ นี่
โดยให้น้ำพองทุกคน
น่าจะยานนะเอาทำไมนี่แน่นนะพาค่อยล้างแบบนี้เคย
แต่งตัวเฮ็ดหน้าขาวเปิ้นเวิ้นปานผู้สาว
แบบนี้
โยอย่าเฮ็ดน้ำพงถึงคนนี้
สำน้อยอหลี
บอ
บ่เทิดก็ห่วงแหล้วเห็นงามก็แล้วเนาะว่าบอส เซ็กซี่ก็แล้ว
หมดแดงมาห้อมแก้มไปเลย
หอมมาแล้วแบบนี้ฮะ
แต่ย่านตู้กำไพมักเจ้าบ่
บอก
เรายันไอ้เทิดให้อยู่เฮานี่ฮะเราเลยปุ๊บเลยเนี่ยโอ้ย เราให้ดอกบ่เทิดฮะ
สิเจ้าหยอกกับกระทาพี่ป่าเพิ่นค่อยเข้าพี่ป่าแล้วสิแย่พี่บานยานมันเนี่ย
นั่นน่ะ
เป็นหยังมานี่เนาะ
ผี ผีบ้านย่านไหนเราอะคำผีเขาผีป้าเลยคันเขาผีป้าเลยผีบ้า
บางมื้อ ให้
ยะ
คอยฆ่าเด้อหมดแดงนี่
ขาโลด
บ่แล้วยังจะให้
ค่อยหายแล้วแม่ก่อย
มือนี้ข่อยว่าบ่าวเทิดมะเร็งให้รางวัลแน่นอนคันดูแบบนี้นะ
เจ้าอย่าปาก
มื้อนี้นี่สบายบ้าแฮง
บ่แม่นบ้า เราอารมณ์ดี
ยกหัวบ่ฮู้เรื่อง
อ้าวว่าเราเจ้าสิไปว่าไหนคือโบเรื่อง
เราอารมณ์ดีข่อยว่ามื้อแรงนี่
ก็ดี
กันคอยลีลาตาใส่ละยันวะ
ได้รางวัลแน่นอน เรียบร้อยมื้อแรงนี่ไอ้เทิด
จะงึกงึก
ข้อยก็ดีใจแล้วสบายเป็น
แม่นแม่น
คอยลีลาให้เบิ่งแล้วนี่นะ
แบบนี้เนาะ
ล่างเฮ็ดแล้วแล้วก็หนึ่งเข่าวหนึ่งเข่าวสุกเลยก็สิแกงเฮ็ดแล้ววะเราเว้านะ
แม่นบ่
โดย
เราจะไปเอาผักนางตูอีกเฮ็ดปลาแตวผู้มาใส่
พัก อาตู้
ให้มันหอมห้อยๆกินกับปลาเทิดสองคน
พักอาตู้พักอาตู้นี่เท่ากับแมงรักภาษาไทยเอิ้น
แม่น
ภาษาลาวเอิ้นอาตู้พักอาเลิศ
บ้านคอยไปเอิ้นนางตู่นางเลิศ
แล้วก็พักอาหิน
โอ้พัก
กระหินสมเด้
พักนางแงงบ่พักสะแงงบ่
ผักเอื้อยแยง
เอ้ยแงง <laughs> โอ้โตเนาะดึกกะลีพี่น้องเอ้ย
ปลาเอื้อยแยงงามมาเลย
ยามมื้อแรงเนี่ยทื่นตับทื่นตับบ่มันบ่แม่นละวะเนี่ยนะ
บอกแม่นเอื้อยแยงใส่กับแกงน้ำไหม้และหอมสดชื่น
ละ ล้างถ้วยล้างแกงไป.